เสียงหมาหอนยาวโหยดังมาจากทางทิศตะวันตก แว่วมาในความเงียบสงัดยามค่ำคืน เดือนแรมส่องแสงนวลจางลอดเมฆเป็นระยะ เงาทอดต้นไม้ใหญ่สองข้างทางเดินแคบๆ ที่มุ่งตรงไปยังวัดโพธิ์ทอง สถานที่ที่ชาวบ้านในแถบนั้นต่างหวาดกลัว และร่ำลือถึงอาถรรพ์ร้าย วัดโพธิ์ทอง ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่พึ่งทางธรรมของผู้คน แต่กาลเวลาและการเล่าขานต่อๆกันมา กลับทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเฉียดกรายยามค่ำคืน หรือแม้แต่ตอนกลางวันก็ยังมีคนไปเยือนน้อยเต็มที สาเหตุของความหวาดกลัวนั้น มาจากเรื่องเล่าถึงคำสาปเจ้าอาวาส ที่ว่ากันว่าใครก็ตามที่ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง จะต้องมีอันเป็นไป ป่วยหนัก และมรณภาพในที่สุด เรื่องเล่านี้มีมานานหลายชั่วอายุคน เริ่มต้นจากเจ้าอาวาสวัดรูปแรก ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน แต่แล้วท่านก็ล้มป่วยด้วยโรคประหลาด และมรณภาพลงอย่างกระทันหัน หลังจากนั้น เจ้าอาวาสรูปต่อๆมา ก็ประสบชะตากรรมเดียวกัน บางก็ป่วยเรื้อรัง บางก็ประสบอุบัติเหตุ บางก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้ความเชื่อเรื่องคำสาปฝังลึกในจิตใจของชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าเสนอตัว หรือแม้แต่ยินดีที่จะมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแห่งนี้ นานวันเข้า วัดโพธิ์ทองก็ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา ปราศจากผู้ดูแล เหล่าพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดถูกปล่อยปละละเลย ใบไม้แห้งและฝุ่นจับหนา เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านช่องหน้าต่างโบสถ์ที่ผุพัง ยิ่งทำให้บรรยากาศดูวังเวงและน่าขนลุก แต่แล้วความเงียบสงบที่ปกคลุมวัดโพธิ์ทองมานาน ก็ถูกทำลายลงด้วยการมาเยือนของพระครูสมุวิชัย พระหนุ่มรูปหนึ่งที่เดินทางมาจากต่างถิ่น ท่านเป็นพระนักปฏิบัติ ธุดงค์มาแล้วหลายจังหวัด เป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง และไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด เมื่อท่านได้ยินเรื่องราวความอาถรรพ์ของวัดโพธิ์ทอง แทนที่จะหวาดกลัว ท่านกลับรู้สึกสงสาร และอยากจะเข้ามาช่วยเหลือ ท่านเชื่อมั่นในพระธรรม และไม่ปักใจเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติโดยง่าย เมื่อพระครูสมุวิชัยเดินทางมาถึงวัดโพธิ์ทอง ภาพที่ท่านเห็นคือวัดที่ทรุดโทรมอย่างที่ชาวบ้านเล่าขานจริงๆ ท่านสำรวจรอบบริเวณวัดด้วยความสงบ ท่านพบว่าโบสถ์และวิหารเก่าแก่มาก หลังคามุงกระเบื้องเริ่มหลุดลง ผนังมีรอยแตกร้าว ภายในเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและหยากไย่ บริเวณโดยรอบวัดรกเรื้อไปด้วยต้นไม้และวัชพืช ชาวบ้านที่ทราบข่าวการมาของพระครูสมุวิชัย ต่างก็พากันมาเตือนท่านด้วยความเป็นห่วง บางคนก็เล่าเรื่องราวที่ตนเองเคยได้ยินมา บางก็อ้อนวอนให้ท่านรีบเดินทางออกจากวัดแห่งนี้เสีย แต่พระครูสมุวิชัยก็เพียงแต่รับฟังด้วยความเมตตา และยืนยันที่จะอยู่ที่วัดโพธิ์ทองต่อไป อาตมาเชื่อในกรรม และเชื่อในการกระทำของตนเอง หากมีสิ่งใดไม่ดีเกิดขึ้น ก็คงเป็นเพราะเหตุปัจจัยอื่น มิใช่คำสาปแช่ง พระครูสมุวิชัยกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เมื่อตัดสินใจแน่วแน่แล้ว พระครูสมุวิชัยก็เริ่มต้นทำความสะอาดและบูรณะวัดด้วยตนเอง ท่านกวาดพื้น ถางหญ้า เก็บกวาดใบไม้ที่ทับถม ท่านค่อยๆทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและอดทน ชาวบ้านบางคนที่เห็นความมุ่งมั่นของท่าน ก็เริ่มใจอ่อนและเข้ามาช่วยเหลือบ้างเล็กน้อย วันเวลาผ่านไป วัดโพธิ์ทองค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โบสถ์และวิหารได้รับการดูแลรักษา บริเวณวัดสะอาดตา ร่มรื่นด้วยต้นไม้ ดอกไม้ที่ชาวบ้านนำมาปลูกเริ่มเบ่งบาน พระครูสมุวิชัยเริ่มประกอบศาสนกิจ สวดมนต์ทำวัด และเทศนาธรรมให้แก่ชาวบ้านที่เริ่มกล้าเข้ามาในวัดมากขึ้น แต่แล้วสิ่งที่ชาวบ้านหวาดกลัวก็เกิดขึ้น พระครูสมุวิชัยเริ่มมีอาการป่วย ท่านมีอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง และล้มป่วยลงในที่สุด ข่าวการป่วยของท่านแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างพากันวิตกกังวล บางคนก็เริ่มเชื่อมั่นในเรื่องคำสาปอีกครั้ง เห็นไหมล่ะ คำสาปมันมีจริง ใครเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ทุกคน เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วหมู่บ้าน แต่ในขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่กำลังหวาดกลัวและสิ้นหวัง ก็ยังมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ยังคงศรัทธาในพระครูสมุวิชัย พวกเขาช่วยกันดูแลปรนนิบัติท่านอย่างใกล้ชิด พาหมอมาตรวจรักษา และสวดมนต์ภาวนาให้ท่านหายป่วย พระครูสมุวิชัยนอนพักรักษาตัวอยู่หลายวัน อาการของท่านทรงๆทรุดๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านได้เรียกชาวบ้านที่ดูแลท่านเข้ามาพบ ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาอยากจะบอกความจริงบางอย่างให้พวกท่านทราบ พระครูสมุวิชัยกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ชาวบ้านต่างพากันเข้ามาใกล้ด้วยความสงสัยและความเป็นห่วง ตลอดเวลาที่อาตมาอยู่ที่วัดนี้ อาตมาได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง บริเวณใต้ฐานพระประธานในโบสถ์มีร่องรอยของการขุดค้นเมื่อนานมาแล้ว และเมื่ออาตมาลองขุดลงไปดู ก็พบกับไหโบราณสองใบ พระครูสมุวิชัยหยุดพูดเล็กน้อย มองหน้าชาวบ้านทีละคน ในไหใบแรก เต็มไปด้วยว่านพิษหลายชนิด ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ร่างกายอ่อนแอและป่วยหนักได้ หากสัมผัสหรือสูดดมเข้าไปเป็นเวลานาน ส่วนในไหอีกใบ มีเครื่องรางของขลังที่ทำจากโลหะเก่าแก่ ซึ่งอาจมีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่ ชาวบ้านต่างพากันตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นคำสาปจะมีสาเหตุมาจากสิ่งเหล่านี้ อาตมาสันนิษฐานว่าเจ้าอาวาสรูปก่อนๆอาจจะได้รับผลกระทบจากว่านพิษ และสารตะกั่วเหล่านี้โดยที่ไม่รู้ตัว เมื่อสะสมในร่างกายเป็นเวลานานก็ทำให้ล้มป่วยและเสียชีวิตในที่สุด พระครูสมุวิชัยอธิบาย เมื่อชาวบ้านได้ฟังคำอธิบายของพระครูสมุวิชัย พวกเขาก็เริ่มเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นกับวัดโพธิ์ทอง ความเชื่อเรื่องคำสาปที่ฝังรากลึกมานานค่อยๆจางหายไป หลังจากนั้น ชาวบ้านได้ช่วยกันนำไหโบราณและสิ่งของอันตรายเหล่านั้นไปกำจัดทิ้ง พวกเขาช่วยกันทำความสะอาดและปรับปรุงวัดโพธิ์ทองให้ดียิ่งขึ้น และด้วยกำลังใจและการดูแลเอาใจใส่ของชาวบ้าน พระครูสมุวิชัยก็ค่อยๆหายป่วย และกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง วัดโพธิ์ทองกลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านอีกครั้ง พวกเขาเลิกหวาดกลัวอาถรรพ์และหันมาให้ความเคารพศรัทธาในพระครูสมุวิชัย ผู้ที่เข้ามาขจัดความมืดมิด และนำแสงแห่งปัญญามาสู่หมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องเล่าถึงคำสาปเจ้าอาวาสกลายเป็นอดีต แต่เรื่องราวของพระครูสมุวิชัยผู้กล้าหาญและเปี่ยมด้วยปัญญา ก็ถูกเล่าขานสืบต่อไป